สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมและนานานักตกปลาทุกท่านนะครับ เจอผม S-Fishing นะครับ เจอกันตอนเช้านะครับ หน้าหนาวนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงเช้านะครับ ก็จะพานานานะครับ มาชมหมายนะครับ เหมือนเดิมนะครับ คอปลาช่อนนั่นเองนะครับ นะ หมายนี้นะครับคลิปที่แล้วนะครับตีไอช่อนใหญ่หลุดนะครับ บริเวณมุมนู้นนะครับ ป่าบัวนะครับ วันนี้ก็จะ มาแก้มือลองดูนะครับ ว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับ หรือจะไม่อยู่นะ เพราะว่า มีนักนักตกปลาเนี่ยนะครับ มาตีค่อนข้างจะเยอะ นะครับ ก็ลองดูนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ ส่วนเหยื่อวันนี้นะครับ ผมไม่ได้ใช้กบยางเหมือนเดิมนะครับ ผมจะลองใช้ เป็นกบไม้นะครับ กบไม้ จะให้ดูนะครับ วันนี้ กบไม้ผมก็จะเล่นเป็นสับมรณะสับทีนะครับของ ลุงใหญ่นะครับ นี่เป็นกบลุงใหญ่นะครับ แล้วก็ ที่ผมใช้มาตลอดเลยนะครับ กบที่ใช้ได้ผลดีนะครับ นะที่ผมใช้ได้ผลดีเลย ตัวนี้ผมใช้มาวันสามปีแล้วนะครับ ก็คือสายแก้คันนั่นเองนะครับ นะ นี่ รอยทั้ง ฟันเขี้ยวปลาช่อนนะครับนะ ตัวนี้ใช้ดีมากนะครับสำหรับผมนะครับ ตัวสองร้อยกว่าบาทนี่คุ้มมากๆนะครับ สำหรับ สายแก้คันนะครับ ไม่เคยผิดหวังนะครับ วันนี้จะใช้เป็น เอ่อ กบไม้เนี่ยก็เพราะว่า เวลามันกัดครับโอกาสที่จะหลุดนะครับ นะน้อยมากนะครับ นะ เหมือนกบยางเนาะกัดปุ๊บเราก็ต้องส่งส่งส่งสายอีกนะครับ นะ วันนี้ก็เลยจะลอง เป็นกบ ไม้นะครับนะ เป็นสายแก้คันแล้วกันนะครับนะสายแก้คันก่อนนะวันนี้ โอเคครับเดี๋ยวไปรับชมเลยครับ ก่อนจะตีนะครับเราก็เช็คเบรกนะครับลอกให้ดีนะครับเหยื่อ นะครับ ให้ดีนะครับเดี๋ยวจะมีปัญหานะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราต้องตีข้างหน้าก่อนนะครับป่าบัวตรงนี้นะครับ เหยื่อจะสายมานะสายค่อนข้างจะเร็วนะครับ แล้วแรงด้วยนะครับ ครับวันนั้นผมตีตรงนี้แหละนะครับ ตรงป่าบัวตรงนี้นะครับ ไซส์ใหญ่กัดนะครับ เดี๋ยววันนี้แก้ตัวดูนะครับไล่ดูว่าจะมีตัวกัดหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับหวังว่าจะเห็นนะครับ ส่วนใกล้ๆเนี่ยมองไม่เห็นนะครับ ถ้ามันกัดก็คือฟังเสียงอย่างเดียวนะครับ ดูฝั่งซ้ายก่อนนะครับ ตอนนี้น้ำเริ่มตื้นมากแล้วนะครับ น้ำแห้งลงมากแล้ว ไม่สับ โอ้ใกล้นะครับ กัดนะครับท่านผู้ชมกัดนะครับเมื่อกี้ แต่ว่าผมหมุนเร็วเกินนะครับ เพราะว่าเหยื่อไม่สับนะครับ ใหม่นะครับ เมื่อสักครู่เป็นคลื่นมาเลยนะครับ กัดอีกแล้วนะครับ แต่ไม่ถูกนะครับ ไม่กัดแล้วนะครับ ยังอยู่นะครับ เอ้าหลุดนะครับ ปล่อยก่อนนะครับ ท่านผู้ชมครับ เอ่อ เหยื่อขาดเลยนะครับ โอ้โห เสียดายมาก ผมจะให้ดูนะครับ ผมคิดว่า มันคายเหยื่อก่อนที่ไหนได้นะครับ ดูนะครับ นี่ครับ รอยต่อของลูกหมุน นะครับลูกหมุน กับดวงเบ็ดนะครับ ทั้งเหยื่อนะครับ ขาดไปด้วยกันหมดเลยนะครับ โอ้โห ดูนะครับ นะอาจจะไม่เห็นนะมันอยู่ตรงนี้นะ นะครับ ดูนะครับฟองฟอดเลยนะครับ ฟองเต็มนั้นน่าจะกัดแล้วหมกคนนะครับ เออ เซ็งเลย เซ็ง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 ปลามันขาดเหยื่ออีก สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ตอนเย็นๆนะครับต่อจาก เมื่อเช้านี่เองนะครับ เมื่อเช้านี้ก็พลาดไป นะครับ หลายตัวเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนเย็นนะครับจะมีตัวหรือเปล่านะครับหมายค่อนข้างจะรกนะครับ มาดูจุดต่อไปนะครับ ดูหมายนี้นะครับ หมายนี้ก็เป็นหมายที่ผมมาตกตลอดนะครับ เดี๋ยวดูมุมมุมนี้นะครับ ไปตีมุมนี้ก่อนนะครับ สายวิ่งนะครับ สายวิ่งย้อนนะครับอยู่นะครับ อยู่นะครับ อยู่นะครับท่านผู้ชมอยู่นะครับ อยู่นะครับ โอเคเต็มปากเลยนะครับ ยังมีตัวเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ก็ตอนเย็นนะครับตอนเย็นกับเช้าๆเนี่ยนะครับเป็นเวลาที่เหมาะมากนะครับในการตีปลาช่อนสำหรับผมนะครับ ใส่สวยเลยนะครับ ลงคอเลยนะครับ แต่ลืมไปนะครับลืมเอาครีมมานะครับ กัดแล้วนะครับกัดแล้วนะครับ จะปล่อยนะครับ อุ้ยขาเหยื่อนะครับท่านผู้ชม อืมขาเหยื่อก่อนนะครับ เอาเอาไม่ไม่ กัดแล้วนะครับกัดแล้วนะครับ ถึงนะถึง โอ้หลุดอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมเอาไม่หลุดนะครับ ไม่หลุดไม่หลุด แต่เป็นช่อนป๊อกนะครับ โอ้อย่าหลุด เป็นช่อนป๊อกนะไซส์ปลาเข็มนะครับ อ่ายังไงผมเก็บไว้ก่อนนะครับ เก็บไว้ก่อน เต็มปากนะครับไม่มีหลุดนะครับ นี่นะครับมาตีตอนเย็นๆเช้าๆเนี่ยครับโอกาสที่ได้ปลาเนี่ยสูงมากนะครับ แล้วก็เลือกหมายทำเลให้ถูกนะครับ ตรงไหนที่ คนเข้ามาตีเยอะอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็หมาย ที่คนไม่ค่อยเข้ามาหรือไม่รู้เนี่ย การตีปลาเนี่ยมันจะแตกต่างกันเลยนะครับปลาจะไม่ระแวงนะครับ เหยื่อก็เป็นอึ่งยางจิ๋วนะครับ นะขนาด สองถึงสาม เซนนะครับ ครับท่านผู้ชมตรงนี้ก็ คงจะพอแล้วนะครับ พอดีมืดค่ำแล้ว ตรงนี้ก็เป็น คนาขาดนะครับนะแล้วก็มีร่องน้ำนะครับ ลองดูว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับ กัดแล้วนะครับ กัดแล้วนะครับ อุ้ย ชนกล้องเลยนะครับ เป็นช่อนป๊อกนะครับ เป็นช่อนป๊อกนะครับท่านผู้ชม ป๊อกมากเลยนะครับ นี่ครับ <laughs> หัวใหญ่กว่าเหยื่อนิดเดียวเองนะครับ โอเคเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะครับ มานะครับไอโบ้นะครับ ตัวนี้ไม้เดียวกัดเลยนะครับ เห็นไหมครับ ปวดตับเลยนะครับไม้เดียวนะครับ ใสสวยมากนะครับ แต้มที่สี่แล้วนะครับ ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็หกโมงนะครับ มืดแล้วนะครับมองไม่เห็นละรถก็จอดอยู่ไกลด้วยนะครับ ผลงานช่วงเย็นนะครับ ก็ได้สี่แต้มนะครับ นะ ปลาช่อนไซส์สวยๆเลยนะครับ นะ แต่ก็มีสองตัวนะครับที่ผมจะปล่อยนะครับเพราะมันเล็กจัดนะครับ ปล่อยให้มันไปเติบโตนะครับปล่อยแพร่พันธุ์ขยายนะครับนะถ้าไม่ถูกคน อ่านักท่านอื่น ตกไปก่อนนะครับ โอเคครับ มีผลงานให้รับชมนะครับ ชอบคลิปนี้นะครับก็กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับหนึ่งกำลังใจเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ผม S-Fishing ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ ปล่อยสองตัวนี้ก่อนนะครับ ไปครับสองแต้มสวยๆเก็บไปทำอาหารนะครับ มือตึ๊บ